โอ้ยช่วยด้วย
วันนี้แหละไอ้เสือกจะสอนคุณหนูเอง
หยุดเลยนะลุงหยุดเลยนะพี่สมศักดิ์ช่วยด้วยสิ
ไอ้เสือก
เฮ้ย
ไอ้เสือก
ไอ้เสือก
เฮ้ย
ผิดผิดทางไอ้เสือก
มึงสู้เหรอโถ่เฮ้ย
ผิดทางไอ้เสือก
มึงสู้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสือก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 
เฮ้ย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 
โอ้โห
โถ่เว้ย
ปั๊บโอ้โห รับโปรตีนไปหนึ่งดอก
คุณหนูทำไอ้เสือกทำป้าดีกว่าเจ้าค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็โดนจริงหรอกมึงจะท้าใครไม่ท้าไปท้ามันมันโดนจริงนะ
ยึก
เฮ้ยเสื่อมทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ของของใครของใครก็ห่วงอะนะ
พี่สมศักดิ์ช่วยด้วย
โอ้อาย
ไม่เป็นไร พี่มาช่วยแล้ว
นี่
ไม่เป็นไรจริงโอ้โหวันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
เจ็บ
โอ้โห
น้องสาวพี่
ไอ้เสือก
กูว่า กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
ทำไมเติ้ล
คู่น้องคู่นี้มันรักกันเกินพี่เกินน้องแล้วกูว่า
เขาคนเหนือเขาคนเหนืออีปี้อีน้องกันเออ
เฮ้ย
เอ็งไม่เห็นดมข้าอย่างนี้บ้างวะไอ้เสือก
ไอ้นะ
เอ็งไม่เห็นชมข้าตัวหอมแบบนี้บ้างเลย
ขอบคุณ
ก็
ด้อมพ่อปลาด้วยนะคะ
ถ้าเกิดฉันชมแกถ้าเกิดชมเรื่องจริงแกจะโกรธใช่ไหมล่ะ
ทำไม
อืมกลิ่นปลาอินทรีมากเลยนะ
เชื่อเชื่อ
ขอบใจนะ
ที่รัก
ว่ายังไงคะ
จ้ะ
ของเธอหอมกว่ากลิ่นน้ำยาทิพรสหอมมาก ชื่น โอ้ย
พี่อมศักดิ์ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัว
อืม
เจ็บตรงไหน
เลยอ่ะ
โอ้ย
หนูหนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสือกอ่ะไม่ฟังอะไรเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วพอเจอปุ๊บแล้วก็เตะแล้วก็เตะเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักทีได้
เฮ้ย
โอ้โห พี่นะพี่พี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันได้ใช่ไหมน้องก็ไม่เว้น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
โอ้เป่าเป่าที่เป่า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 นี่เป่าเป่าเป่าคาถาดีเพื่อนเอ
เป่าให้หน่อยได้ไหม หายเลย
อ โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บตรงเจ็บตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม
ยังไม่เจ็บตรงนี้
พี่สมเสก
อ๋อ
ช่วยด้วย
แมวก็เจ็บอ่ะ
หนูเจ็บตรงไหน
แมวแมวก็โดนตีนะพี่
หนูหนูโดนตีตรงไหน
ตรงนี้อ่ะพี่
โอ้ โอเคเดี๋ยวพี่เป่าโอ้ โอ้โหหนู อย่างกะลานมันเลย
จ๋า ใหญ่เหรอ
เหม็นมากหนู
เฮ้ย
อ้าว
จัดการเลย
ว่าไงครับคุณหนูสมศักดิ์
ไอเสือกมึงมานี่
โอ้โห
มึงเนี่ยมันเป็นคนใช้ไม่ได้นะ
อายุผมกับอายุคุณหนูเนี่ยของฉันเรียกไอ้เสือกถ้าเกิดให้เกียรติเรียกลุงเสือกดีกว่า
ใช่
ว่าไงครับ
หน้าเหี้ยๆนี้จะเป็นลุงกูเหรอ
กูบอกแล้วเคยบอกแล้วใช่ไหม
ไอ้กูก็
ว่าพี่กับผมเนี่ยจะไม่ทะเลาะกัน
ไม่เคย
ถ้าเกิดทะเลาะกันก็มีเรื่องเดียว
เรื่องอะไร
เรื่องผู้หญิงเนี่ยแหละ
พี่จัดการเลย
เจ้าว่าไงนะ
พี่จัดการเลย
โอ๊ย
ไม่ได้ยิน
ถึงโอ๊ย
จัดการเลย
โอ๊ยปากจะถึงรูหูกันอยู่แล้ว
ตัวหอมมากเลย
พี่สงสัยเนี่ยพี่น้องคนนี้ออกแนวจันไรไอพี่ตัวพี่เนี่ย
เฮ้ย
ตัวพี่นี่จันไรนะ
ไอ้เสือก
ว่าไม่นานหรอก
ครับอะไร
กูจะบอกมึงให้นะ
รอได้ลูก
ว่าน้องกูสมศรีเนี่ยเขาเป็นเปรียบได้เขาก็เหมือนเจ้านายของมึง
ใช่
มึงฟังไว้นะว่าน้องสาวกูเนี่ยทุกวันนี้นะเว้ยไม่มีใครสามารถที่จะมาทำร้ายรังแกพวกกูได้เพราะว่ากูเนี่ยต้องดูแลน้องสาวกูให้ดี
เสือก ไอ้เสือก โอ๊ย
มึงเชื่อกูนะจำไว้เลยนะ
แม่งเอ้ยนิดเดียวปากกึ่งปากกึ่งจมูกเอามาอีกที เอาไงครับผมไม่เข้าใจ
มึงไม่เข้าใจเหรอ
ครับ
กูเนี่ยจะบอกว่าให้มึงเนี่ยเจียมตัวเอาไว้เพราะว่าน้องสาวกูสมศรีคนเนี้ยนะเขาเป็นน้องสาวที่กูรัก
ครับ
ใช่
กูเนี่ยต้องดูแลเพราะพ่อกูที่เขาฝากไว้นะไอ้เติ้ล
เสือก
น้องกูใครห้ามแตะ
เหมือนมึงหิวอ่ะ
พี่ครับ กูไม่เข้าใจขออีกที
โอ้โห
มึงเมาแล้วมึงไปนั่งรอบนรถกูนะ
ไอ้นี่
อย่าเสือก
โอ้โหอีเวนหลังอะตอนเขาเมามึงคิดได้ยังไงเนี่ย
มึง มึงเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ไม่แปลกครับขออีกทีครับ
มึงคิดได้ยังไง
กูจะบอกมึงให้ไงว่าไอ้เสือกนี่น้องสาวกูสมศรีเนี่ยกูรักที่สุดของชีวิตไม่มีใครดีเท่ากับน้องสาวกูพ่อกูเนี่ยฝากกูไว้มึงก็รู้ไว้ด้วยนะจำไว้ให้ดี
โอ้โห
ไอเสือกได้ที่หรือยัง
อีหิวโหย
กูก็อยากกึ่มเหมือนกันวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้
โอ้ย สกปรกเป็นกันเองอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เติ้นเอ้ยมึงเนาะ
มองหน้าหาพ่อไอ้สัส
อ้าว
เอา
เฮ้ยไอเสือกเป็นคนใช้นะ
ไม่ใช่พ่อกูไอ้สัส
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย
อ้าว
อ้าวกูเมียมึงไง
เอาเลย
อ้าวเอาเมียมึงเหรอนะ
เอ้ย
ยิ้มยิ้ม
โอ้ อีกแล้ววันนั้นกูก็เมาแบบเนี้ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงพี่
ไม่น่าพลาดเลยวันนั้น
กี่ที
สี่ที
โอ้โห มีอะไรกับเขาเหรอ
เปล่าต่อยกันอะไรสิ
โอ้
นี่คุณหนูสมศักดิ์
โหยไออีกแล้ว
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับไม่ได้เรามองกับเพื่อนรู้ใจเธอสุขใจไม่มีเปลี่ยนแปลง
โอ้ยเท่
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันหนักคากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
โอ้โหกระโดดสู้ด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูร้องสหายสุรามึงร้องเพลงเทพีบ้านไผ่ทำไม
เทพีพระไพหาอะไรก็ร้องเพลงดีกว่าแกเนี่ย
กูร้องสหายสุรา
กูร้องสหายตุลาเหมือนกัน
แล้วมึงร้องเพลงนี้ได้ไง
ขึ้น
จอบรรยากาศแห่งการได้รับ
เยอะ
ไม่ได้เรามองกับเพื่อนรู้ใจเธอสุขใดไม่มีเปลี่ยนแปลง
เยอะ
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันหนักคากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
เอาตอนเย็น
เก่งมาก
อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
มันสหายสุราเมื่อไหร่วะ
อ้าว
สหายสุรากี่โมงกูถามหน่อย
เอางี้เดี๋ยวผมขึ้นแล้วแกต่อบ้าง
ได้
ชอบบรรยากาศแห่งการได้ละเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ
เอง
เมามากเลยเนี่ย
จะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปาน
หนุ่มหน้าใจใจแต่น้ำใจมันน่าค่ากลับมาเถิดแม่มาเสียเวลาอยู่ทำ
ไอ้เสือกโอ้
โอ๊ย ไอ้
ไอ้เสือกไอ้เสือก
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้เจ้า
โอ้
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เสือกโอ้
มึงทำอะไรเนี่ย
มึง
ดีนะไอ้สายเมื่อก่อนก็เป็นเทวันโดเก่า
โอ้โห สายดำหรือสายสิญจน์
ไอ้เต้นกูทนไม่ไหวเลยนะ
ทำไม อะไร ฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ย ไอ้สมเสร็จ
ครับ
เสือกพอแล้วเสือก
ไอ้สมเสร็จ
ครับลูกพี่
มึงไปเอามีดดาบมาดิ
อุ้ย
ลูก
อี
พี่
มีด
จับพี่
อีพวงไม่เอาลูก
ดาบ
เอามีดเลยเหรอ
มีดดาบมา
เออ
อ๋อได้ลูกพี่
พี่สมพี่
ห่วงที่ไหน
เร็วๆ
มึง
ล่ะ
เดี๋ยวพี่เลยเหรอ
หัวแบะ
อีอีแปล
ไอ้เสือก
ไม่ไหวแล้ว
มีดดาบมา
เอามาทำไม
ใจเย็นๆ
ฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะ
หนูหนูว่าไงนะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
โถถ้าเตือนแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แต่ที่พี่เดือดร้อนเนี่ยเพราะมันมาทำหนูนะ
เออช่วยด้วย
เอาไงกัน
ลูกพี่
เสือก มันเอาจริงเหรอ
เอาละ
เฮ้ย
คุณหนูสมศักดิ์
พี่ช่วยด้วยพี่สมศักดิ์ช่วยด้วยสู้เขา
หาเรื่อง
เดี๋ยววันนี้เนี่ยในเมื่อผมสอนน้องคุณไม่ได้
เออ
ผมสอนคุณไม่ได้
ไปเร็ว
โอ้โห
เออ
ถ้าเกิดเลือดไม่ตกยางไม่ออกไม่สำนึกใช่ไหมเอาลองดูว่าระหว่างฉันที่เป็นลุงเลี้ยงแกมาเนี่ยกับแกไอเด็กเมื่อวานซืนใครมันจะแน่กว่ากัน
ไปเร็ว
ไอ้
เออมาลอง
กำนัน
ไอ้
ดู
อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เสือกแล้วเป็นเรื่องเป็นราวอีก
เสือก โอ้
เอา
โอ้
โอ้ยรอแต่โง่
เดี๋ยว
โอ้ยลูกพี่ แล้วลูกพี่ปักทำไมไม่มีแรงโยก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 โอ้ขอบใจมากเฮ้ย
เออ อะไรของมึงเนี่ย
คุณหนู
ก็ลองดู
ไอ้เสือกมึงจะสู้ลูกพี่กูเหรอ
เฮ้ยหยุด หยุด
ไอเวน
ทำไมโจรต้องปล้นร้านทอง
เพราะว่าทองมันเยอะมันขายได้มีตังค์
เพจมันปล้นร้านข้าวโพดปิ้งมันไม่รวย
โอ้โห
มา
เฮ้ยสู้เขาลูกพี่ลูกพี่เอาความรู้มาสู้มัน
เฮ้ยหยุด
ลูกพี่
ทำไมคนต้องผูกคอตาย
เพราะว่ากินยามันไม่ตาย
เออมันผูกขามันไม่ตาย มา
โอ้ลูกลูกพี่สู้เขาลูกพี่อีกดอกแล้วลูกพี่
เฮ้ยหยุด
กูไม่เล่น
ไอ้เพชรไอ้เติ้ลมึงอย่าทำอย่างนี้
เลิก
กูยังไม่เล่นเลย
เลิก ฮะ
กูยังไม่เล่นกับมึงเลยเนี่ย
ไม่ต้องเล่นใครจะเล่นกับมึงไงใช่ไหม
อ่ะมึงมานี่มึงมานี่
อะไร
ลูกพี่สู้เขา
มึงมานี่เลย
เออ
แม่งมึงเก่งมากใช่ไหม
ก็พอได้
มึงเริ่มมาเลย
อะไรอ่ะ
กูจะถามมึงเนี่ยนะ
อ่ะ
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
อ้าว
เอาแล้ว
ไม่มี
สี่คิ้ว
อำเภอสีคิ้ว
แล้วอะไร ลองมาจากสี่คิ้ว
ไม่มี
ตาคี
โอ้อุ้ย
อะไรลองมาจากตาคี
ไม่มี
สูงนั้น
อุ้ย
นี่
อะไรลองจากสูงเนิน
ไม่มี
ปากช่อง
โอ้โหถึงโคราชแล้ว
อะไรลงมาจากปากช่อง
ไม่มี
คอลาดนี่
โอ้โห
เขามีแต่โคราช
ก็กูคอลาด
อะไรลงมาจากโคราช
ไม่มี
นี่ไงพระธาตุพนม
อื้อ
โอ้
อะไรลงมาจากพระธาตุพนม
ไม่มี
วังสะพุงนี่
อะไรลงมาจากวังสะพุง
ไม่มี
หนองยะไซ
โอ้โหใส่ตรงไหนวะ
อะไรลงมาจากหนองยะไซ
ไม่มี
สากเหล็กนี่
โอ้โห
อะไรลงมาจากสากเหล็ก
ไม่มี
ชุมพวง
โอ้โหชุมพวงด้วย
อะไรลงมาจากกุมพวง
ไม่มี
สังคังบุรีนี่
สังฆะ
สังคังหรือเจ้าคะ
โอ้ยหูมันก็จ้องจะสังคัง
ทำไม คนมาก็เรียกสังคังบุรีรู้จักก็เปล่า
เหรอ ไม่รู้จัก
ถ้ามึงไม่รู้จักกูฆ่ามึงแน่
ตายแล้ว
โอ้โหลูกพี่
กำนันโอ้ย
ไอ้เสือกมึงตายลูกพี่
ไอ้เสือกเอากูไปตายด้วยอีกโอ้ยมึงรักกูมากเลย
โอ้โห ลงไป ลูกพี่ระวังตัวลูกพี่ลูกพี่ระวังพี่
โอ้ย
ลูกพี่พี่
ไอ้เสือกพอแล้ว